มาเด้อมา เช้านี้ก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย สวัสดีจ้า เพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคน มาเช้านี้ก็มาเข้าครัวสัญจรคือเก่าพี่น้อง <laughs> ครัวไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อพี่น้องเด้อ มา มา มาเฮ็ดหยังนี่ มาเบิ่ง ยายสิเฮ็ดหยังนี่ ยายก็ตั้งกระทะไว้แล้วพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย จักสิกินหยังเนาะบ่นี่ อีหยังจะว่า เอา ไผทายถืก อ้าว อีหยังคือในลังจ้า ยายก็ตั้งกระทะไว้แล้วเนาะ ตั้งกระทะไว้แล้ว อันนี้คืออะไรเอ่ย ไผทายถูก เชิญจ้า มา ยายจะแกะแล้วนะ เอ๊ะ อะไรเนาะในกระทะยาย เปิดเร็วๆ ยาย เดี๋ยวค่อยเปิด กำลังแกะอยู่ ผู้หนึ่งก็อยากฮู้นะมันคืออะไรในลัง ทำไมยายถึงตั้งกระทะ เออ ยายก็อยากรู้เหมือนกันพี่น้อง มา มาเบิ่งนำกัน เอ้า นี่ เปิด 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 มันคืออะไรเนาะ เฉลยพี่น้อง เช้านี้มาทำอะไรกิน มาดูจ้า เฉลยแล้วนะจ๊ะ ในลังนี่คืออะไรจ๊ะ แอน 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 แบน แบน โอ้ บ่แม่นแบนเด้อพี่น้อง <laughs> แต้ว นี่จ้ะพี่น้อง เออ คืออะไรนี่พี่น้องฮู้บ่ ยายตั้งกระทะไว้แล้ว มา มาพี่น้อง มันคือไข่เค็มพี่น้อง มา มาล้าง 12 หน่วยพี่น้อง ไข่เค็มจ้า เอามาล้างต้มในกระทะ ต้มมันหมดเลยจ้ะ วันนี้ยายจะต้มให้หมดเลย แบ่งกันคนละลูกละลูกพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย มา มาต้มไข่กะยาย ยายตาพาเพลิน สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน ครบทุกคนพี่น้องเนาะ เออ สบายดีเด้อ สบายดี บ่สบายจังใดเนาะ <laughs> ต้องสบายตัว มา มา เอามาล้างพี่น้อง อันนี้คือไข่เค็มจ้า เขาเฮ็ดมาแล้วนี่ เขา มายายจีล้างละบัดนี้พี่น้องเอ้ย ยายจะล้างต้มเนาะ นี่ มันเป็นเขาใส่แกบ แกบดำพี่น้อง เขาก็ห่อใส่ เขาก็กำใส่อะไร ดินเหนียวนี่พี่น้อง มา เห็นบ่นี่ มา ล้าง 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 ต้มไว้หมดละพี่น้อง ต้มไว้หมดละ เออ แคะก่อน นี่ ไข่เค็มจ้า ไข่เค็มนี้มาจากแดนไกลจ้า ประจวบนะจ้า <laughs> เอ้ย มา ล้าง ล้าง ต้มไว้ให้หมดเลยพี่น้องเอ้ย ต้มกินดู ไข่เค็ม ไข่เค็ม มาเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ ยายจะแกะก็แกบดำมันออกก่อน โอ้ย โอ้ อันนี้แตกจ้อยพี่น้องเอ้ย เอาไว้นี่ แตกจ้อย แตกจ้อย โอ้ มา เอาใส่นี่โลด 12 ลูก ต้มมันเบิดนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ ใครอยากกินก็มาเด้อจ้า พี่น้องสู่ผู้สู่คน เพื่อนๆ เอฟซีตายาย มา วันนี้ โอ้ น้ำเดือดแล้วพี่น้อง ล้างก่อนเด้อบัดนี้ ล้างสองสามน้ำพุ้นแหละ นี่ ล้างเอานี่ออกก่อน พี่น้องเฮ็ดหยังกันอยู่นะจ้า สวัสดีเด้อ สุผู้สุคน สบายดี สบายดี พี่น้องชาวลาวทุกคนนะจ้า ล้างได้แล้ว สองสามน้ำพุ้นแหละ ให้มันเกลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ ล้างไข่เค็มก่อน เฮ็ดหยังกันอยู่เนาะ เพื่อนๆ สุผู้สุคน ตื่นเช้าขึ้นมาก็สวัสดี เพื่อนๆ ทุกคนก็มีความสุขได้เนาะ อ่ะ อย่าคุยหลาย ยายว่าซั่น รีบล้าง รีบล้างจะได้ต้ม จ้า ใจเย็นๆ จ้า รีบล้างยายว่าซั่น จ้า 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 พูดเองเออเอง พี่น้อง คันบ่เว้าก็บ่ม่วนนะพี่น้องนะ <laughs> สไตล์ยายพัด นี่แหละยายพัดตัวจริงจ้า ตัวจริงเสียงจริง ทำอะไรก็สนุกทุกอย่างนะจ๊ะ ม่วนม่วนกะป่ามันม่วน ม่วนเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาต้มไข่เค็มกินนำกัน บอกว่า โอ๊ย ยายจะกินได้ไง มันเค็ม อ้าว มันไม่เค็มแรงหรอกเด้ มันเค็มพอกระเทอะกระเทิน <laughs> มันเค็มพอกระทะกระเทินเนาะพี่น้อง รีบ รีบล้างยายว่าซั่น น้ำเดือดแล้วจ้า อย่าเร่งหลายแม่เว้ย เนาะ เห็นแต่ว่าก็ได้ อย่าเร่งยายหลายแม่ นี่ได้หกหน่วยแล้ว โอ้ย มันแตกหน่วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เสียดายว่ะ ตั้งโหลหนึ่งเด้เนี่ย อันนี้คือไข่เค็มนะจ๊ะ ต้มไว้ให้หมด แบ่งกันผู้ละลูกละลูกนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังกินกันเนาะพี่น้องเอ้ย พี่น้องยายตา เช้าขึ้นมา เมื่อคืนฝนก็บ่ตก <laughs> ฝนบ่ตกเด้เมื่อพี่น้อง เมื่อวาน มืดตึ๊บ โอ้ย ฟ้าวไปอย่างไวเลย จักสิย้านอิหยัง คือบ่ตกให้แน่ ก็ยังว่า ก็ยังว่า พี่น้องเอ้ย พี่น้องเฮ็ดหยังกันอยู่เนาะ เก็บถั่วมาตำส้มให้เด้อ เก็บบักฮุ่งมาตำส้มเด้อ ไผปลูกถั่วปลูกพริกพี่น้อง ตำเอิ้นยายกินได้เด้อ ยายกำลังสิต้มไข่ เดี๋ยวสิหิ้วไข่ไปกินกับพี่น้องเนาะจ้ะ เอ้ย ไข่โหลหนึ่งแหมแตกหน่วยหนึ่งนี่เหลือ 11 หน่วยพี่น้อง ลูกใหญ่ๆ เออ กินเข้าไป กินเข้าไป ต้มแล้วก็แกะกิน เพื่อนๆ เฮ็ดหยังกันอยู่เนาะ อ้าว ล้างเสร็จแล้ว ยกกะละมังไว้ก่อน โอ้ย โอ้ย ยังว่าแล้วก็แม่นนักเนาะ น้ำเอ้ย คุณน้ำ อ้าว กะละมังที่สองจ้า อันนี้ล้างน้ำสุดท้ายจ้ะ น้ำเดือดแล้ว นี่ น้ำสุดท้ายพี่น้อง จักสิเฮ็ดอิหยังกินเนาะ เออ ยายก็ว่าเด้ เออ ตื่นเช้ามายายก็ว่า อู้ สิกินหยังดีเว้ย ยายก็ว่า เออ ตำส้มก็กินแล้ว อิหยังก็กินแล้ว อู้ จักสิกินอิหยังดีเนาะ ยายก็สรรหาไข่มาต้มพี่น้อง ไข่เค็ม <laughs> อ้าว ใส่แล้วนะ อย่าแตกนะ โอ้ น่ะ เออ น้ำเดือดแล้ว ใส่ลงไป ใส่ไข่เค็มลงไป โอ้ย ลูกใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้อง ลูกยังใหญ่เลยเนี่ย นี่ไข่เค็ม เขาคัดเนาะ เขาคัดเอาลูกใหญ่ๆ มาทำเนาะ มันก็ใหญ่คือว่า เอาใส่ลงไป เออ ไป เมนูไข่เค็มต้มจ้ะพี่น้อง เนี่ยกินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ เออ กับข้าวเหนียว กินกับตำบักหุ่งไข่เค็ม อุ้ย แซ่บ เออ แซ่บทว่าตัว เออ กินหลายตัวเบื่อเนาะ ตำส้ม <laughs> ตำส้มบักหุ่ง มะละกอเนาะ เขาเอิ้นมะละกอแน่ บักหุ่งแน่ ปลายละฮง เออ บ้านยายเขาเรียกปลายเนาะละฮงพี่น้อง เออ มาเด้อ มาเข้าครัว ต้มไข่พี่น้องเอ้ย ต้มไข่กินนำกัน พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังกันน้อมื้อนี้ ได้อึ่งได้หยังกันบ่น้อ ฝนตกพี่น้อง ฝนตกเขาส่องอึ่งก็ได้กันเต็ม ยายก็บ่กล้าไปส่องนะ ตาก็บ่กล้าไปส่องเนาะ เออ ย้านหลง มันป่าเนาะ <laughs> ย้านไปหลงอยู่ในป่าคนเดียว บอกว่าตาไม่ต้องไปหรอก ตาชวนไปขุดแมงอีนูนอีกพี่น้องเอ้ย แมงอีนูนกำลังออกอยู่ป่าสัก มันขึ้นตามไอ้เงาไม้เต็มเลยเด้ ตอนนี้ฝนมันตกใส่เนาะพี่น้อง แมงอีนูนแดงๆ อะนะ เวลาฝนตกมาปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นขุยๆ อยู่ไอ้ต้นไม้เนาะพี่น้อง เต็มเลย เขากำลังไปขุด แต่ยายบ่ไป ยายไม่ไปดอก ขี้คร้านไปเว้ย น้ำเต็มเลย ต้มไข่กินดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องทุกผู้ทุกคน สบายดีบ่จ้า พี่น้องตายายสบายดีบ่จ้า หวังว่าคงสบายดีทุกคน ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นขึ้นมา โอ้ย ยังมีลมหายใจอยู่ ก็มีความสุขได้พี่น้องเนาะ <laughs> สุขใดเล่าจะเท่าเรายังมีลมหายใจดูอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มีลมหายใจ เอ้ย สดชื่นเด้อพี่น้องเนาะ ทำอะไรทั้งวัน เฮาก็มีความสุขเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาสุขภาพแข็งแรง อิหยังก็ดีหมด กินข้าวกับน้ำพริกก็ยังได้ ยังแซ่บอยู่เด้ ถ้าแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ เดือดแล้ว มาเดือด เดือด เดือด เดี๋ยวจั่งจิแกะให้มันสุกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งจิแกะให้มันสุกก่อน เดี๋ยวจิแกะพาพี่น้องกิน ผู้ละหน่วยละหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ แบ่งพี่น้องกินนำตัวยาย ว่าซั่น แต่อย่าถามว่ายายเมื่อคืนฝันดีบ่ ยายนอนหลับ <laughs> นอนหลับ ลืมฝันพี่น้อง หลับ โอ้ย นอนหลับอย่างดีเลย ว่าสิหาโชคลาภได้บ่ได้เลย หลับดีปานหยังพี่น้อง กินได้ก็หลับ กินหลายมันก็หลับเนาะพี่น้อง หลับดีดี โอ้ ให้มันเดือดอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮ็ดหยังอยู่เนาะ เพื่อนๆ ยาย แต่เฮ็ดกับข้าวกะยามเช้า อันนี้ตอนเช้าเด้นี่ จักสิเฮ็ดหยังกินเนาะ ไปๆ มาๆ ย่างไปย่างมา โอ้ย เฮ็ดหยังกินกันดีเนาะ ว่าซั่น ยายก็เลยเห็นไข่อยู่กะลังหนึ่ง บักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย กะลังหนึ่ง ยายก็หิ้วมาเลยแล้ว มาต้มสู่กันกินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้มันสุกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เดี๋ยวให้มันสุกอยู่นี่ก็เอาไฟมาจุอีกก่อนนี่ มันบ่ค่อยเดือด เดี๋ยวมาเบิ่งใหม่จ้า ไข่เค็ม 11 ลูกพี่น้อง โอ้ย มันแตกหน่วยหนึ่ง เสียดายว่าซั่น กำลังเดือดพี่น้อง กำลังเดือดจ้า สุกแล้วพี่น้องเอ๋ย สุกแล้ว สุกแล้ว อุ้ย น้ำแห้งนี่จากเลย ต้มแล้วมัวแต่ย่างไปย่างไปย่างมา พี่น้องเอ้ย น้ำแห้งหมดแล้ว มาตักตักบาดนี้ โอ้ ใส่น้ำไปละ น้ำแห้งเลย <laughs> โอ้ยเนาะ ยายเอ้ย มัวแต่ย่างไปย่างมา น้ำแห้งเบิดกระทะเลยบาดนี้ เอาออกได้แล้วยาย จ้า ออกได้แล้ว โอ้ย ลูกใหญ่จริงๆ นะจ๊ะ ย่างไปย่างมาน้ำแห้งเบิดพี่น้องเอ้ย มัวแต่ย่างอ้อมบ้านเลย หาเก็บพริกเก็บหยังเก็บสารพัด เต็มน้ำเต็มถ้วยเลยบาดนี้ โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เต็มเลยบาดนี้ สุกแล้ว สุกแล้ว <laughs> มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ เอ้ย แช่น้ำเย็นไว้ก่อนพี่น้อง แช่น้ำเย็นไว้ก่อน โอ้ย น้ำ แช่น้ำก่อน น้ำมันน้อยโพด เดี๋ยว เอาน้ำใหม่ น้ำใหม่ น้ำใหม่ น้ำใส่ก่อนให้มันเย็นพี่น้องเอ้ย เกิดเป็นมื้อมา โอ้ย หาแต่แนวกิน กินตั้งแต่น้อยจนใหญ่ พี่น้องเนาะ ว่าบ่ กินตั้งแต่น้อยจนใหญ่เด้อพี่น้อง คนเฮานี่ก็แปลกเนาะ โอ้ย มา เอ้ย ใส่นี่ก่อน ให้มันเย็น ใส่น้ำหลายๆ <laughs> โอ้ย ยายเฮ็ดหยังกินวะ เออ นี่อะ ต้มไข่นี่แหละมา เออ นี่ เย็นแล้วบาดนี่ แช่น้ำเย็นพี่น้อง เอ๊ะ ขอขัดไข่ได้เป๊ะเลยเนาะ เย็นแล้ว เก็บบาดนี่ สุกแล้ว โอ้ย นี่ ว้าย เนาะ พี่น้องนะ ยายจะลองผ่าเบิ่ง บ่ต้องแกะดอก ผ่าโลดพี่น้องเนาะ ผ่าเลย สุกดีบ่ โอ้ แกะก็ได้นี่หว่า <laughs> เอ้ย นี่ วิธีกินไข่เค็มเขาทำอย่างนี้เนาะ พี่น้องเนาะ เออ อุ้ย สุกอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย สุกอย่างดีเลยจ้า มันบ่ค่อยเค็มดอกเด้พี่น้อง จักไปเฮ็ดวิธีใดของเขานะ มันพอดีเลยกินกับข้าว เออ บ่ค่อยเค็มดอก ยายจะลองชิมเบิ่งเนาะ ชิมเบิ่ง บ่ค่อยเค็มดอกเด้ กินกับข้าว กินกับตำบักหุ่ง โอ้ย พอดีเลยเด้พี่น้อง มา ยายจะลองกินมึงเด้อบาดนี่ ว้าย นะ เหลือง เอ้ย กินมึงดูบาดนี่ บ่เค็มเลยเด้ พอดี จังน้องก็พองามก็จังเจ้าเลยเด้ เออ เด้อ มาเด้อ ใครจะถามว่ายายกินทำไมไข่เค็ม มันเค็มเด้ มันบ่เค็มเลยพี่น้อง มันพอดี พอดี เออ แซ่บ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ อย่างแซ่บเลยเด้ จังซั่นยายกินบ่ได้ดอก ถ้ามันเค็มยายกินเปล่าๆ บ่ได้เนาะ มันแซ่บอีหลีหรอ แซ่บกะด้อกะเดี้ยพี่น้อง มา กินให้หมดก่อน น้ำแห้ง แซ่บ <laughs> อะไรครึ่งหนึ่ง ยายก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมตากับยาย ยายตาพาเพลิน ยายก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า โชคดีเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า บ่เค็มเด้ แซ่บ เออ ขอบคุณจ้า ขอบคุณ บ๊ายบาย